ครับวันนี้น้าเขียวน้ามงคลเดชมานะครับ
ตายก็ลืมลืมลืมมาปีที่แล้วหรือไงเนี่ย
ก็ดีใจมากจะได้บวชหลานวันนี้
ที่นู่นก็ตายที่สุดก็ตาย
นี่
วันที่เท่าไหร่นะน้าเขียว
ห้าหก
ห้าหกเมษายนจะถึงนี้นะ
ฉันฉันฉันก็ว่าเออฉัน
อ่า
อืม
ยังดียาย
มาก็
หลานอะไรฮ่องเต้
ไม่รู้
มา
ของเต้
บ้านเรายังกินข้าวโอ้โห
อ๋อ แล้วใครที่นั่นจัดการให้พ่อเขา
พ่อเขา
ไม่ต้องหลับต้อง
พ่อกูด
พ่อกูด
หลับเย็นเลย
อืมดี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 
หลับสิ
พ่อกูดพ่อกูดเขาเป็นเจ้าภาพ
มืดเลย
เราให้
อ่า
อืม
ทำบุญตังค์นะเอาให้ทำบุญ
ดีได้บวชหลาน
ไปบวชหลาน
ได้บวชหลานคนคนเดียวเอ้ยคนแรกอีกคนยังคนยังไม่ยอม
คนแรกสิ
ห่อไปแล้ว
คนยังไม่ยอม
อีกคนไม่ยอมเอาไม่เป็นไรได้คนก็
ว่า
เดี๋ยวมัน
ยังดี
ได้คนแล้ว
จ่ายไว้เลยแล้วก็มาอยู่
พอ
ไอ้ เจ้ามันพี่เจ้าพงเนี่ย
ต้องใส่ตะกร้าแล้วก็ไม่
น้องดิ
อ๋อน้องเจ้าพง
ดูอ่ะ
น้อง
อ๋อมาได้บวช
ตัดชุดยังเอา
จ้ะ
ตัด
บวชลูก
ไอ้นี่ห่อเอง
ยังไม่รู้อยู่ในตลาดไหน
บูลูลูกคนเล็ก
ลูกคน
เออ
ไอ้นี่ห่อเอง
ลูกคนที่สองที่ลูกคน
ไม่ใช่
ห่อหัว
แรกที่
เข้าไว้เลยนะเนี่ย
หัวปี
สวยสวย
ใคร
เต็มหัวปี
แล้วหยิบง่ายเอง
ไม่ใช่พูดถึงบวชลูกของลูกก็สิ
วนไปนั่นแหละวนเปกันไปนั่น
รู้ว่าแจ้วลูกคนที่สองนะ
เออจากลูกคน
แหละ
ลูกอ่ะคนที่สองก็เลยได้ได้บวชลูกคนที่สองก่อน
ที่สองแต่ เออแต่ไอ้พงษ์ก็ยังไม่ได้บวช
กี่หาบอะนะ
เอออืม
ได้ไปห้าหาบ
แล้วจะเอาสักกี่หาบ
ก็
ก็ไม่รู้พูด
ได้ได้
แต่
เขาได้
บุญแล้ว
เจ้าภาพ
มามั่ง
แต่บุญแล้ว
ได้บวชหลานแล้วอืม
พูดพูดเขาว่าเขาจะเอามามั่งได้กี่หาบแล้วใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ฉันชอบแบบเป็นเหรียญวะ
ของเราเต็มแล้วเมื่อวานห้าหาบ
กลิ้งไปหยิบกันผิดผิดถูกถูก
นี่เลยเราทำมาเยอะปะเนี่ยเหรียญเนี่ย
เอาเป็นพ่อหาบหนึ่ง ของเรา
นะอย่างเงี้ย
นี่ไงแม่แม่คุณทำมาไงเนี่ยโอ้โหนี่นี่
หาบแล้ว
นี่ทำไปแล้วห้าหาบอะ
โอ้โห
แล้วหาใครเป็นแม่ครัวนะพวก
ก็
เด็ก
โอ้โห
นั่นดิ
ก็มาหาก็ไม่ค่อยได้
นอนที่ย้ายมวย
ตะนัน
อะนั่น
แขนแล้วเนี่ย
ตะนันเขารับชอบหาลูกค้าหา
รู้สึกน่าจะเป็น หาลูกมือให้เขา
ลูกมือให้เขา ก็ลูกมือก็อย่าพึ่งพันมั่งใครมั่งก็ช่วยกันนี่
ๆนะ เออก็มีเยอะนะไอ้นงไอ้นาย
แล้วก็ ขนมเดี๋ยวจะเอาไอ้เชียนเขามาทำก็เก่งขนมทำ
อีลีก็เดินทำเก่งนะอีลี
เออ แล้วก็เดี๋ยวก็เพิ่งกินเจมก็ช่วย
แต่น้า
บ้านเรา
อ่
กัน
ตอง
ยังดีบ้านเรายังมีคนทำเ
า
ก็เขาไป
อืม
ป็นกัน
แป๋วเขา
เนี่ยคนรุ่นเนี้ยเนี่ยรุ่นลำ
อืม
แป๋วนะแตงพี่จองพี่จองก็ไม่รู้
พันเนี่ยเยอะเพื่อนๆเขานะเยอะ
แต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่
นะตี
น้าตองนะสิไม่ไหวแล้วไม่
อืม
พูดถึงเดี๋ยว
ได้
ไม่รู้ลูกถ้าลูกเขามาได้
นี้มาช่วยงานก็ไม่เหมือนแตะก้อนเลยฮิ
ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วมัน
อืมแตะก้อน
ถ้าลูก
มัน
ยังว่าเนี่ยคนเรามันอยู่บ้านอยู่
เขามาได้
ก็บอกบอก
อะไรกันเดี๋ยวนี้มันนุ่ม
เออ
ไว้นะ
สาว
เดี๋ยวนี้
มาได้
เออบอกไว้
มันออกไป
ก็มา
แล้ว
เดี๋ยวนี้คนนั่นๆ
ทำงานทำ
เราไว้บอกแล้วแจ๋ว
มันก็ไม่มีอยู่บ้านทำงานกันหมดอ่ะ
อืม
ไม่มีอ่ะ
แจ๋ว
เด็กรุ่นหลังไม่มา
แล้วยังยังรุ่นนี้ก็ไปไม่ไหวแล้ว
อาทิตย์ อาทิตย์
อืม
อาทิตย์ไม่ได้มั้งมาปอดทำตา
เด็กรุ่นหลังยังทำขนมกันไม่เป็นแล้ว
ก็
มาปอดทำตาเดือนนี้
นาเขียวหรือว่านามมงคลเดชมานะครับอดีตก็เคยเป็นนักการพัน
นะที่ปอดไปทำตา
จะไปทำตา
โรงของโรงเรียนวัด หนองวิดุกของเรานะครับ
พวก
วัดอารี
ก็
ไอ้นายพวกนี้ก็เก่ง
ที่บอกวัดอารี
เกษียณ
ฉันก็ทำ
ตา
มา
ไม่เป็นเลยเหอะ
บนแบบ
สิบแปดปีแล้วเห็นบอกเท่าไหร่เนี่ยปีนี้เจ็ด
ขนมขนม
จะไปใส่
สิบแปดอ่ะ
ต้มแกง
ปีนี้เจ็ดสิบแปดแล้ว
ต้องใส่ไอ้นั้น
อืมเป็นไงเมื่อกี้ตอนทำงาน
เกษียณ
ใส่กระจาดหิ้ว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยว่ามัน
ต้อง
ไม่นะ
ยังนั่นมัน
ใส่กระจาดหิ้วมั้งไอ้นั้นเต็มแล้ว
มันอยู่ใกล้บ้านเลย
อยู่ใกล้
หาบ
เราจะ
อยู่แล้ว
เต็ม
ไม่จำไม่ต้องกูจะตื่นนั้น
ไอ้ตรงไอ้ตอยเขาก็เก่งนะ
ไม่ต้องกูจะตื่นต้อง
ไม่ต้องรีบมาก
เออแต่เขายังไม่
ไม่เออไม่ต้องเรียบ
อืม
ได้ปิดไป
กี่ปีนะเขี้ยวเป็นนักการมากี่ปี
ก็ตั้งก็สองสามนะ
โอ้สองสาม
เขาเจอคนเดียว
แล้วก็มาห้าศูนย์นะ
โอ้รุ่น
ไอ้นั่นไอ้ไอ้
รุ่นผมก็ไปสองสามสองสี่เหมือนกันไปทำงานเนี่ย
นกหอคนเดียวหอแคลกแคลก
สองสามมาเข้า
เออใช่ใช่
ทุกวันแหละ
สองสาม
ไม่หนีกันเท่าไหร่สิ
หนึ่งกรกฎาคมสองสามนะ
เดี๋ยวนี้เขาทำสวย
อืมไม่หนีกับผมเท่าไหร่
เขาห่อเฉยๆเขาห่อเขา
สามสิบกว่าปีไหม
เขามีเขามี
ใครอะผมอะ
ไม่
กระดาษมาให้
อ่าสองสามแล้ว
เขาห่อ ไอ้อย่างนี้ก็ทำได้มั่ง
อ่ะ สองสามเกษียณปีไหนอะ
ไม่ใช่อย่างนี้
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์สองสาม
แบน
เอา
สามสิบกว่าปี
เอาให้เลย
ก็
นอนดิ
เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นไอ้รูปสัตว์มีหูมีตา
ฉันเพราะพอห้าศูนย์ฉันก็อายุหกสิบ
ๆ
เพราะถ้า
อ๋อ
มีเต่า
ห่อ
เกิดเก้าศูนย์นะ
กระต่ายอะไรนะ
ห่อไอ้ไอ้นั่นมันทำ
เก้า
อ่า
ธรรมดา
ศูนย์แล้วนับง่ายไงเพราะห้าศูนย์ก็หก
มันห่อคนเดียว
ก็สามสิบ
สิบพอดี
มัน
กว่าปีสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
มันไม่มี
อืม
แล้วแต่ได้บำเหน็จบำนาญ
ผู้ช่วย
ไม่ได้ รัฐวิสาหกิจได้เงินก้อนมาอย่างเดียวเหมือนบริษัทเนี่ย
เออ ก็
สำเร็จ
ก็ฉันก็ได้เงินก้อนอย่างเดียว
เออเป็นรุ่นนักเที่ยวมันยังไม่มีปานนั้นนี่ยังไม่มี
ก็ที่พัทลุง
เขาเขามาประกาศบำนาญ
บำนาญ ตอนหลัง
ปีไอปีห้าสอง
เขาพิมพ์การ์ดกี่ร้อยแล้วนะ
ให้
อืม
ขาดทุน
เถอะ
ไอ้
ญาติเยอะนะ
ไอเรามันเกิดก่อนทำไง
ไม่ไม่
ญาติ
ได้
ไม่ไม่
ใช่ใช่
ก็เยอะ
กี่ร้อยอ่ะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันที่เขาออกทีหลังห้าปีมันก็ได้ทุกคน
สามป่ะ
ได้เลย
แล้ว
เออ
อืมใช่นี่นักเขียวยัง
ก็ที่โน่นเขาจะมากี่คน
จุดจุงเผากันบ้างไงยังเอา
ไปทวงสิทธิ์รัฐบาลไหมเดี๋ยวไปขอให้
จุดอ่ะ
เขาจบเดี๋ยวให้
เออ
สมัยนี้ใครบอก
เขียว
มันบางอย่าง
ยังนักเขียวเกินยี่สิบห้าปีแล้วใช่ไหมถ้าเป็นสมัยเนี้ยใครทำงานเกินยี่สิบห้าปีก็ให้
เดี๋ยวให้เขียวนั่นมันมี เบอร์โทรใครมั่งไม่รู้
เออการ์ดเขาไม่มีป่ะ
บำนาญนี้
ขายมันนานเลยดิ
ล่ะ
อ่านั่นน่ะสิ
ไม่ได้พิมพ์การ์ดเนี่ย
แต่นี่เขาว่าจะคืนตำแหน่งให้พันโลงก็ไม่เห็นบรรจุให้หมู
โอ้พิมพ์แต่ ต้องโทรเอาอย่างไร
เออตอนนี้
เออ
ถ้าจะไปแจกแจกมันจะไปแจกใครมั่งไม่รู้นะใบ
ที่ว่าไม่ให้ครูอยู่เวรอยู่อะไรกันนี่มา
เออเขา
หนึ่งก็
อันตราย
ประกาศแล้วนะจะคืน
ไม่โน่นอ่ะ
อืม
ตำแหน่งให้พันโลง
แล้วน่าจะโทร
ก็ไม่เห็น
อืม
บอก
บรรจุให้หมูมันก็ตั้งหลายปีแล้วนะ
จะให้มีพันโลงมา
อ่าอ่า
ถึง
เฝ้า
อ่าก็
จ้อย
โรงเรียน
ขอแค่นี้กันนะครับ
เพชรนะตักอะไร
อ่า
ขอคุยกันนักเกี่ยวก่อนจะบวชหลานอีกไม่กี่วันนี้แล้วดีใจ
เนี่ย
ดีใจมากๆเลยนะครับครับ